เปิดประวัติ ตั๊ก บริบูรณ์ ชื่อจริง บริบูรณ์จันเรือง เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสองคน ในตอนยังเด็ก ฐานะทางบ้านของตั๊กค่อนข้างยากจน ต้องอาศัยบ้านคนรู้จักอยู่ บางครั้งแม่ก็จะนำตนไปฝากให้คนอื่นดูแล ตั๊กเรียนจบชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวรรณวิทย์ และย้ายไปศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาบริหารธุรกิจบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เริ่มเข้าวงการจากการเข้าร่วมการประกวด โดมอนมินิรุ่นเด็ก ในปีพ.ศ. 2532 โดยในการประกวดนั้น ตั๊กได้อันดับที่2จากการประกวด ทำให้เริ่มเป็นที่สนใจ ทำให้ตั๊กได้มีโอกาสถ่ายแบบและเดินแบบตามมา ต่อมาได้ร่วมงานกับทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง ในมิวสิกวิดีโอเพลงเท้าไฟ ถือเป็นใบเบิกทางนำไปสู่การแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปีพ.ศ. 2535 ชื่อเรื่อง รองตะแลบแป๊บ ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากนั้นตั๊กจึงมีงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย อาทิ ทั้งงานเดินแบบ พิธีกร มิวสิกวิดีโอ งานละครและภาพยนตร์ จนกระทั่งถึงปี 2547 ด้วยความที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเนิ่นนาน ประกอบกับหน้าตาเหมือนลูกครึ่ง แต่เรื่องภาษานั้นยังไม่ดี ทำให้ตั๊กตัดสินใจไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษประมาณ1ปี จนนิธิสมุทรโคจรเรียกตัวกลับมาให้ร่วมเป็นพิธีกรในรายการ Q20 20 คำถาม ในปีพ.ศ. 2549 และการกลับมาครั้งนี้ทำให้บุคลิกเปลี่ยนไป กลายเป็นหนุ่มตลกสนุกสนานเฮฮา ด้านชีวิตครอบครัว ตั๊กสมรสกับเอลซี่ อดีตแอร์โฮสเตสชาวจีน โดยแต่งงานหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกัน 7 ปี เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 ปัจจุบันมีบุตรธิดา1คน นั่นก็คือเด็กหญิงบีลีฟจันเรือง สำหรับผลงานในวงการบันเทิง ด้วยความที่จุดเริ่มต้นของตั๊กเป็นเรื่องของงานแสดง จึงมีงานที่เกี่ยวกับภาพยนตร์และละครเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากที่ได้กลับมาจากการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็ทำให้ตั๊กมีความสนใจในวงการตลกมากขึ้น จนทำให้มีผลงานที่เกี่ยวกับรายการบันเทิง หรือรายการที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูเพิ่มเติมขึ้น ตั๊กถือเป็นนักแสดงหนึ่งคนที่รับบทในละครและภาพยนตร์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะผลงานละครมีมากกว่า 60 เรื่อง โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2536 โดยมีผลงานที่โดดเด่น อาทิเช่น เทพบุตรสุดที่รัก สาวน้อยร้อยล้าน วิมานมังกร ชมพู่แก้มแหม่ม นางสาวเย็นฤดี มนรักบ้านทุ่ง ปีศาจแสนกล ผู้ใหญ่ลีกับนางมา ลิขิตรักข้ามดวงดาว ผลงานซีรีส์และซิทคอมที่โดดเด่น คู่กิ๊กพริกกะเกลือ ระเบิดเที่ยงแถวตรง วงคำเหลาเดอะซีรีส์ ตลก6ฉาก น้ำตากามเทพ ผลงานภาพยนตร์ที่โดดเด่น อาทิเช่น เด็กเสเพล เหยินเป๋เหล่เซมากุเตะ สารแนโอเซไก ตุ๊กแกรักแป้งมาก มือปืนโลกพระจันทร์2และยังเคยพากย์เสียงในภาพยนตร์แอนิเมชัน ยักษ์ พากย์เสียงไดโนเทอร่า บทบาทพิธีกรที่โดดเด่น อาทิเช่น คนอวดผี สามสนิทกริดตักป๋อง ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ล่าท้าแปลก เกมจรชนคู่หูอันตราย อาจาก ขบวนการโจ๊กเกอร์ บริษัทฮาไม่จำกัด ผลงานมิวสิกวิดีโอที่โดดเด่น เท้าไฟ ทัดณตะกั่วทุ่ง เล มาเจนต้า ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เท่งเถิดเทิง เซ็งมันเซ็ง บอลเชิญยิ้ม พนักงานดับเพลิง ลาบานูน ความสุขของเธอ mean และยังมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วย โอ้ยบ้าไปอะเปล่า และยังเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ ทั้งวิวาป่าช้าแตก แผนรักฉบับออร์แกนิก ข่าวร้อนก่อนไก่โฮ อีกทั้งยังมีธุรกิจส่วนตัว นั่นก็คือการตั้งบริษัท joker family รับผลิตรายการโทรทัศน์ ร่วมกับบอลเชิญยิ้ม ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน และหากใครอยากติดตามผลงานของตั๊กบริบูรณ์ ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นในหน้าจอนี้นะคะ